วันนี้วันหยุดเราก็เลยหากิจกรรมทำกันที่บ้านโดยการที่แม่ลิสต์กิจกรรมทั้งหมดหกอย่างนะครับ
วันนี้ที่เพิร์หยิบไปใช่ไหม
ใช่อยู่ในนั้นนะเสร็จแล้วเนี่ยน้องเพิร์ธเนี่ยก็จะต้องจับฉลากขึ้นมาว่าน้องเพิร์ธจะได้ทำกิจกรรมอะไรนะครับโอเคไหมโอเคเปล่า
ตรงนี้ใช่ไหม นะ โอเค
อ่ะพร้อมยัง
แล้ว
ไหนลองจับเลย ไหนไหนนะจะได้อะไรนะมีทั้งหมดหกอย่างเลยนะอ้าวอันไหนอันนั้นเหรออ้าวลองเปิดดูซิว่าได้อะไรกันนะ หันให้แม่ดูด้วยนะ ทำภูเขาไฟลาวา เฮ้ยดี
สุดยอดเลย
เหรอดีไหม แล้วพร้อมจะไปทำกิจกรรมหรือยัง พร้อมไหม
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไป
วิ่งไปเลย
วู นำกระดาษ เอ สี่ สามแผ่นนะคะมาต่อกันให้เป็นแผ่นยาวซึ่งเราจะใช้ทั้งหมดสองแผ่นยาวที่จะนำมาครอบตัวขวดน้ำอัดลมที่ใช้เป็นถัง เมื่อทำกระดาษแผ่นใหญ่สองแผ่นเสร็จแล้วนะคะเราจะนำมาขยำเพื่อให้เกิดรอยยับนะคะ กระดาษของเราเนี่ยจะได้มีพื้นผิวเหมือนกับภูเขาไฟนะคะ เมื่อเราขยำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลี่ออกมาให้เป็นแผ่นใหญ่เหมือนเดิม วันนี้เราทำกิจกรรมครอบครัววันหยุดกัน
ต้องเราจะขยำอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนมีไดโนเสาร์ด้วยวันนี้น้องเพิร์ธเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองเหตุการณ์ที่ทำให้ไดโนเสาร์
อื
ตู
ม
มเป็นไง
ตูมเลยเหรอ
ศูนย์แหละ
ศูนย์
ศูนย์พัน
ฟูแปลว่าอะไรมันอะไร
ตู
ตูมมันระเบิดใช่ไหมไดโนเสาร์ก็เลย
ใช่ ตู
ตุย
ตุย
กลายเป็นกระดูก
กลายเป็นกระดูกเลยโอเค
อ๋อกลายเป็นโครงกระดูก
เราจะมาเริ่มทำก่อนโดยเริ่มจากการใช้ขวด
แล้วก็ไหม้ แล้วก็ไหม้ด้วยแม่
ใช่เริ่มจากการใช้ขวดแล้วก็เอากระดาษที่เราเตรียมไว้มา
ต้นไม้ก็หาย
ทำให้เป็นรูปทรงของ
ต้นไม้
นี่เราทำเป็นรูปทรงของอะไร
ส่งของโวแค
โอเคโน
ภาษาไทยคืออะไรอ่ะ
ภู
โอเคอ่าเริ่มได้อ่าเดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วยนะวันนี้งานนี้ต้องใช้
ไหนนี่ นี่เราจะวน
ผู้ใหญ่ช่วยนิดนึง
เราจะวนอย่างนี้นะ
อ่าวนนะวนวน พันให้มันไม่เห็นขวดอันแรกก็
อย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวทาสีอะไรนี่ใช่ไหม
เธอจะรวยฟ้า
<laughs> ได้
เธอจะดู
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่ง volcano นะคะ ด้วยการทำไร
ใส่เสื้อกัน
ทำไร เราตกแต่ง volcano ด้วยการทำอะไร
เราจะต้องทำอะไรเราต้องทำอะไรด้วยให้มันเป็นสีน้ำตาล
ทาสีน้ำตาล
ทาสีเหรอ
โอเค
เฮ้ย
อ่ะแต่ว่ามันจะเลอะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง
อ่ะต้องใส่เสื้อกัน
ต้องทำอะไร ใส่เสื้อ
เรือ
นี่ไงชุดชุดอะไรเนี่ย
ชุดรถ
ชุดรถ ชุดป้องกัน
ชุดป้องกันไอ้ดูสีมันคือชุดรถ
ชุดรถใช่ครับรถอะไรครับเนี่ย
ไอ้ดูสี รถตำรวจ พ่อตำรวจ
พร้อม พร้อม ไม่ใช่ มอบ โอ้
โอ้โห โอ้โห โอ้โหละเลงมันเลย
เขาไฟช็อกโกแลต
<laughs> กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ไหม
ได้
อ่ะว้าย ภูเขาไฟช็อกโกแลตอ่ะทาเลย
คือสี
อ่าทาสีเสร็จแล้วเอาไปตากแดดกันครับ
ครับ
ให้แห้งก่อน
อ่ะเพิร์ดยก
ยกเลย
นี่วางวางตรงนี้ โอเคนะ
ใส่หมดเลยไหมครับ
จะให้หมด
โห แดงแบบ
เจ็บ
นี่อย่ายก
ควัน
พอละ
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมยัง
เพิร์ดว่า volcano เราพร้อมยัง ภูเขาไฟของเราพร้อมหรือยังไป
ไปไปเอามา
มา
ได้ยกมาไหวไหม
ไหว
เฮ้ย
ร้อน
โอ้ยร้อน ถาดร้อนเหรอ มันตากแดดอะเนาะ
ร้อน
เอาแล้วงานนี้แหละ
เฮ้ย
สนุกแน่ มา
ดีนะ
ขั้นตอนของการตักใส่
เฮ้ย
นี่เราจะใช้กรวยสุดยอดของเรา ไปกระดาษครับผม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
มาใครมีกรวยพลาสติกใช้กรวยพลาสติกได้นะคะ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
อันนี้คือมันเลอะกลัวมันเลอะสี เราก็ใช้กระดาษเอา เอาใส่เลย
ฮึบ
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 ยังไม่ทันใส่เลยพืบแล้วอะ ว้าย
ทุลักทุเลจริงเลย
ถ้าจะทำเอง
อ่ะ
อ่ะช่วย ฮึบ
สีเหมือนสตรอเบอรี่เลยอะ
เดี๋ยวคอยดูตอนมันออกนะเพิร์ทว่ามันจะเป็นสีอะไรเนี่ย
น่ากินนะเนี่ย นี่เราก็ยังไม่เคยทำนะเราก็ไม่รู้มันจะออกสีหรือเปล่าแต่เราแค่อยากให้มันเป็นสีเราก็เลยลองผสมดู
มันจะฟูแล้ว
แต่ว่าอันนี้เราอยากลองแบบนี้
แทบไปหมดเลย
ไม่หมดเลยเหรอ
หมดเลย เราอยากลองว่าแบบนี้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าน้ำส้มสายชูมันเป็นขวดแล้วเราก็
เดี๋ยวนะ
ไม่อยากจะปาดขวดออกมา
โอเค เห็นแล้วนั่ง
เออน้ำส้มสายชูนะครับอ้าวเดี๋ยวเราจัดไดโนเสาร์รอก่อนเร็วไหนไดโนเสาร์อยู่ยังไงตอนที่ภูเขาไฟจะระเบิดมันยืนอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
ตรงนี้
มันถึงได้ตุยก็คือตายนั่นเอง
นี่เหรอตัวนี้ตัวนี้
ใช่เออ
อืมมันยืนยังไงมันยืนมันยืนใกล้ใช่ไหม
มาออกกล้องหน่อย
มันยืนใกล้มากๆเลยใช่ไหม
นี่นี่ตัวอะไรอะเนี่ย
ใช่กีเซอร์
ไหนไหนน้องเพิร์ทลองเออมาข้างหน้าหน่อยตัวนั้นไม่เห็นเลยเอามาข้างหน้าสิ
ไอ้นี่ชื่อเต็มว่าไงนะ
ใช่กีเซอร์วันโลซอรัส
อ่ะวางข้างหน้านะ
อืมมีตัวอะไรบ้าง ทีเล็กมาข้างหน้าไหมไม่เห็นทีเล็ก
โนซอรัส
อะไรนะลูก
อาร์เจนติโนซอรัสเหรอ
คอยาวไหม
โอ้
อืมแล้วมีตัวอะไรอีก
ย
ปลาเห็นไหม
นี่อะไร ไม่เห็นอ่ะนี่ตัวอะไร
เห็น
วางไหนวางนี่นะ
ทีเล็ก
โนซอรัสเลย
อืม อ่ะแล้วตัวอีกสองตัวข้างๆนั้นอะไรอ่ะ
นี่ตัวอะไร
สเตโก
สเตโกซอรัสเหรอ
แล้วตัวนั้นน่ะ
นั่นเนี่ย
แบคิโอซอรัส
อ๋อแบคิโอซอรัสอ้าวเร็วอ๋อแบคิโอตายแล้ว
โอเค เฮ้ย
<laughs> ตายก่อนภูเขาไฟระเบิดแล้วเอาแล้วนะ
อ่ะ อ้าว
เพื่อนจะเทง
ไหวไหม
ไว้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 
อ่ะแล้วเทเลยนะหนึ่งสองสาม
สองสาม
บีบแรงๆ
ได้ได้ได้
อ้าวสรุปใครบีบกันแน่ แรงๆ เยอะๆ ได้ด้วยเป็นสีส้มจริงๆ
ใส่บิ๊ก
เราไม่มีสีแดงเนาะเรามาก็เลยไม่มี เฮ้ยเราแล้ว เต็มเต็ม
เอาอีกไหมใส่อีกไหมใส่อีกเนาะ
เฮ้ยพัดกลัว ว้า โหดมาก ว้ายน้อยแล้ว
ภูเขาไฟระเบิด
ชอบไหม
ชอบ
เหรอ
ว้ายโอ้โหภูเขาไฟพุ่งอย่างนี้เลยเหรอ ไดโนเสาร์เลยตุยเลยเหรอ
ใช่ทำไม
ส้มสายชูหมดขวดแล้วครับทุกคน
ขวดหนึ่ง
เป็นไงบ้างไดโนเสาร์ของเรา
ตุย
อย่างนี้เลย ตุ่มตุ่ม ระวังเลอะมาทางนี้สิ
ดูตุ่ม ตัวนี้ล่ะ ตุ่มตัวนี้ล่ะ ตุ่มศูนย์พันเลยไหม
ตุ่ม <laughs> ดูหน้าคนพึงพอใจ
ใครทำไดโนเสาร์ศูนย์พัน
เพิร์ด
เฮ้ยเหรอ
ฟ้าเท
เพิร์ธหรือภูเขาไฟ
ฟ้าเป็นคนเท
เพิร์ด
เพิร์ธเป็นคน
ประดับ
ประดับเหรอ
น้ำลาวาสีส้ม
อืมใครเป็นคนผสมสีส้มครับ
เพิร์ด
ล่ะ สนุกไหมวันนี้
สนุก
กันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอาเร็ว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 วันนี้ลาไปก่อนนะครับเร็ว
วันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
บายบายหน่อยสิ
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย